ตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์รังสิตนะครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขารับบริจาค ให้น้องๆนะครับ มูลนิธิ ลงทุนเพื่อการศึกษาผู้ด้อยโอกาสนะครับ <coughs> ครับผม
ขอบคุณนะครับ
อันนี้คือจะ
ครับ
อันนี้เฉยๆรับบริจาคเท่านี้ครับผม
มันเป็น เดี๋ยวพี่ร่วมเป็นช่วยเหลือสองโรงเรียนไปเลยไหมเพราะว่ามันมีสองโรงเรียนที่เรามาช่วยเหลือจะมีโรงเรียนหนองแวงภูป่าชาครับแล้วก็อำเภอ
อยู่ที่ไหนครับเนี่ยจังหวัดขอนแก่น
อยู่อำเภอกระนวน ใช่ครับจะอยู่อำเภอกระนวนครับโรงเรียนบ้านหนองแวงภูป่าชาส่วนบ้านโคกแฝดจะอยู่ตำบลโคกศรีอำเภอเมืองขอนแก่น
อืม ครับผม
ใช่
พี่ร่วมโรงเรียนละ 50 บาท
ตอนนี้มีงบเท่านี้
ได้ครับ
แบ่งครึ่งได้ไหม
<laughs> ได้ได้
<laughs> น้องมาจากไหนอ่ะ
มาจากขอนแก่น
จาก
มา
เลยครับ
ขอนแก่น
จากขอนแก่นเลย
ใช่ครับ
อ๋อ ครับผม
ขอบคุณครับเพราะอันนี้เราออกเป็นบิลใบเสร็จให้เผื่อพี่
อ๋อ
อยากไป
แล้วเราได้ค่าอะไรไหม
ผมได้แค่เป็นเงินเดือน
ได้เป็นเงินเดือน
ใช่
มาจากอันนี้เหรอฮะมูลนิธิ
ใช่ครับมาจากมูลนิธิเลย
ใช่เป็น
อ๋อ
เจ้าหน้าที่ในมูลนิธินี่แหละครับ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่เนาะ
ใช่
อ๋อได้รับเป็นเงินเดือน
ใช่ครับ
อ๋อ อยากรู้ ลืมถาม <coughs> แล้วมากันเท่านี้เหรอฮะ
เออมีเจ้าที่ครับ
หลายที่ครับ
แล้วมาพักมานอนกันที่ไหนฮะ
นะ
มาพักกันที่ไหน
อ๋อเขาให้พักอยู่
พักแถวนี้แหละครับผมพักโรงแรมใช่เขาจะมีโรงแรมให้
อ๋อ เราตะเวนไหมตะเวนไปเรื่อยๆไหมตามห้าง
ก็ถ้าห้างไหนเขาให้ตั้งก็ไปห้างนั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ขอพื้นที่เขา
มันเป็นพื้นที่อนุเคราะห์
อ๋อ ก็มาก็จะมานานเลยใช่ไหม
อ่า7 วันครับผม
ประมาณ 7 วันครับพี่
ประมาณ 7 วันแล้วก็กลับ
แล้วก็ไป
แต่ถ้ามันช่วยเหลือไม่เพียงพอจริงๆเขาก็ยื่นระยะเวลาให้
อ๋อ
อาจจะ8 วัน9 วันอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ครับผม
ถ้าการช่วยเหลือมันไม่เพียงพอจริงๆนะพี่
อ๋อ อ๋อครับ
ถ้าอยากมาตั้งวันนี้ก็เป็นวันแรก
<coughs> ผู้ด้อยโอกาสเนาะ ปกติแล้วทางห้างเขาไม่ได้อันอะไรหรอกเนาะ ส่วนมากเขาไม่ขัดใช่ไหม ขออนุญาต ไปขอ
ก็ต้องยื่นเอกสารตอนนี้ไปประมาณเกือบ6 เดือนได้
โอ
เพ้ราะว่าเขาต้องตรวจสอบก่อนครับเพราะว่าเด็กเด็กมีชีวิตจริงไหมเราไปช่วยเหลือจริงไหมอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ ทางห้างเขาก็ต้องตรวจสอบด้วยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
มูลนิธิผู้ด้อยโอกาสมาจากขอนแก่นเนาะ อืม โอเคครับเนาะ
ครับขอบคุณมากๆนะพี่ขอบคุณครับ
ครับครับผมครับครับครับ ครับ